Pour and pour in the milk, okay? Yeah. Okay, very good.
ไหนหนูก็ไม่ค่อยรู้หรอกอ่ะ
Oh, don't mix. It don't mix. Ah, red color.
อันนี้สีมาเหมือนกันก็เหมือนกันเลยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ This one. This way, this way. Okay, very good.
มันเท่เลยอ่ะ
And can you pour this to the bowl? In the middle of the bowl, okay? Ooh, wow.
ทำไมไหมแล้ว
Look over there. Hey, look.
It's raining. It's sad. Yes.
Oh, look like rainbow. Pat, put it down, please. Don't do that, okay? Don't do that. Just look.
Mama mia.
Wow, look. Oh, it's very nice.
อย่าแต่แผลก็จะใจเลยนะให้ก็ไม่เป็นมันสีอะไรอะสี
Yeah.
แย่เลยดีกว่ามัน
You want to pour the yellow?
จะเป็นหน้าเป็นหน้าเลยอะเป็นอะไรอะมันทำอะไรอุ้ยอุ้ยมันก็เปื้อนมือเหมือนมาจากมันแล้วก็ฉีดฟางฟางฉีดฟางฟางวู้อยากฉีดฟางฟางเองอ่ะ
Wow. A little bit, okay?
โอเคมันมาไหม
Ah, that's enough.
มันทำแบบไหนต้องทำแบบโน้นว่าทำแบบนี้กว่าอยากใส่ตรงอันน่ะอันนั้นดีกว่านี่ดีกว่า
โอ้ <laughs> พอแล้วลูก